ถ้าศรัทธาก็ตอบได้ใครคือนบีของเจ้าถ้าศรัทธาเนี่ยนะครับก็ตอบได้ก็พ้นไป ทีนี้ก็นอนสบาย นะครับก็จะเห็นภาพของสวรรค์ในตอนเช้าให้เบิกบานใจตอนเย็นอีกทีหนึ่งแล้วก็จะรอคอยเหมือนกับเด็กที่พ่อบอกว่าจะไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์แล้วเอาภาพให้ดูเด็กก็มีความกระตือรือร้นอยากจะไปรอวันนั้นให้มาถึงเร็วๆส่วนใครที่หากว่าทำผิดทำบาปทำชั่วไว้นะครับก็จะมีภาพนรกมาให้เห็นเช้าเย็นเป็นการทรมานใจก่อนไม่อยากจะไปเลยในขณะที่คนที่ทำดีเอาไว้เห็นภาพสวรรค์อยากจะให้ถึงวันสิ้นโลกเร็วๆนะครับเมื่อถึงวันสิ้นโลกแล้วเนี่ยนะครับ ทุกดวงวิญญาณก็จะถูกฟื้นคืนชีพขึ้นนะครับแล้วหลังจากนั้นก็รับการพิพากษาแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ต่างคนก็ต่างจะแยกกันไปนะครับไปซ้ายหรือไปขวาก็แล้วแต่ นะครับ อันนี้ก็เป็น ภาพที่แสดงเห็นว่าวิทยาศาสตร์ช่วยให้เราเข้าใจการลงโทษในหลุมศพอันนี้เป็นการทำแท้งทารกนะครับในช่วงขั้นตอนต่างๆนะครับให้เราเห็นนะครับเพราะฉะนั้นในครรภ์เรามองไม่เห็นนะครับเช่นเดียวกันในโลกแห่งสุสานเนี่ยเราก็ไม่เห็นเช่นกัน คัมภีร์กุรอานนะครับยังบอกถึงมนุษย์ในด้านบวกเอาไว้ด้วยเมื่อเกิดมาบนโลกนี้แล้วเนี่ยบอกให้มนุษย์ได้รู้ว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นตัวแทนพระเจ้าได้สร้างมนุษย์เป็นตัวแทนของพระองค์บนหน้าแผ่นดินมนุษย์มีความรู้ความสามารถมีสำนึกเรื่องพระเจ้าอยู่ในตัวมีสำนึกทางศีลธรรมแยกผิดแยกถูกได้ มนุษย์ได้รับปัจจัยมากกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะครับ แพะแกะก็กินได้แต่ใบไม้ใบหญ้า นะครับหมาเสือก็กินได้แต่เนื้อแต่มนุษย์นี่นะครับได้รับปัจจัยที่มากกว่าในเรื่องอาหารยังมีอารมณ์สุนทรีนะครับต้องการเสียงดนตรีนะครับถูกสร้างมาเพื่อเคารพพระผู้เป็นเจ้าและมีความต้องการสิ่งที่เหนือวัตถุคือต้องการอยากจะรู้เรื่องวิญญาณต้องการอารมณ์สุนทรีทางด้านศิลปะอันนี้เป็นลักษณะด้านบวกของมนุษย์แต่ว่ามนุษย์ในด้านลบนะครับก็มีเช่นกันนะครับก็คือว่ามนุษย์เนี่ยเป็นผู้อธรรมและงมงาย นะครับก็จริงนะครับเจออะไรก็ไหว้ด่าไปหมด นะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าการงมงายทั้งที่ว่าไม่มีคำสอนทางด้านศาสนาไหนนะครับสอนให้มนุษย์กราบไหว้บูชาวัตถุ มนุษย์เป็นผู้เนรคุณยิ่งนะครับก็คือพระเจ้าเนี่ยนะครับให้ สุขภาพดีให้มีอวัยวะครบถ้วนสมบูรณ์มีครอบครัวที่อบอุ่นมีฐานะที่มั่งคั่งนะครับแต่ว่าไม่ได้ขอบคุณพระเจ้าคนให้ของนิดหน่อยขอบคุณครับขอบคุณค่ะยกมือไหว้แต่พระเจ้าให้อะไรมามากมายแต่ว่ามนุษย์นี่กลับไม่ขอบคุณพระองค์มนุษย์เป็นผู้รีบร้อนนะครับมนุษย์มักละเมิดเมื่อเห็นว่าตัวเองมั่งคั่ง นะครับตอนที่ไม่มีอะไรนะครับกลับบ้าน5 โมงเย็นถึงบ้าน นะครับสี่ทุ่มนอนละแต่พอถนนตัดผ่านบ้านขายที่ได้เงินทองมาละนะครับเห็นว่ามีเงินทองเยอะคราวนี้ก็อยากจะใช้เงินเมื่อใช้เงินตอบสนองความสุขตามความต้องการอารมณ์หรือร่างกายนะครับมนุษย์ก็จะละเมิดอยู่เสมอ มนุษย์จะเป็นผู้ตระหนี่นะครับชอบโต้เถียง เรื่องต่างๆนะครับโดยเฉพาะเนี่ยเรื่องการเมืองนะครับอยู่ในบ้านผัวเมียเคยรักกันมานะครับตอนนี้ก็มาผัวสีหนึ่งเมียสีหนึ่งทะเลาะกันนะครับพี่น้องนะครับแทนที่จะทะเลาะกันเรื่องแบ่งมรดกนะครับไม่ใช่แล้วตอนนี้น้องสีหนึ่งพี่สีหนึ่งนะครับทะเลาะกันเป็นเอาตายจะไปเอาเป็นเอาตายนะครับจะฆ่ากันนะครับ เมื่ออันตรายเราประสบก็วิงวอนต่อพระเจ้า นะครับแต่เมื่อหมดอันตรายก็เมินเฉยต่อพระเจ้ามนุษย์เป็นผู้หวั่นไหวมันเกิดทุกข์ก็ตีโพยตีพายแต่ว่าได้รับอะไรแล้วนี่ก็หวงแหนนี่คือ คุณสมบัติลักษณะของมนุษย์ นะครับขณะที่มนุษย์อยู่บนโลกใบนี้ ตรงนี้นี่ในมหาวิทยาลัยไม่มีสอน มีแต่ในศาสนาเท่านั้นแล้วต้องเป็นศาสนาที่มาจากพระเจ้าด้วยเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่ทรงสร้างมนุษย์เพราะฉะนั้นพระองค์จะบอกที่มาของมนุษย์ นะครับแล้วก็จะบอกถึง วัตถุประสงค์ในการสร้างมนุษย์ด้วยว่ามนุษย์เป็นตัวแทนของพระองค์บนหน้าผืนแผ่นดิน พระองค์ให้ความรู้ความสามารถกับมนุษย์มาแล้วมนุษย์ก็มีหน้าที่ต้องสร้างความเจริญบนโลกไม่ใช่มานั่งงอมืองอเท้า และเมื่อพระองค์ทรงสร้างมนุษย์มาแล้วมนุษย์ก็จะต้องเคารพพระดีพระเจ้าเชื่อฟังพระองค์ จะไปเคารพกราบไหว้สิ่งอื่นมันก็ใช่ที่เพราะว่าไม่มีใครสร้างมนุษย์นอกจากพระเจ้านะครับแล้วก็เมื่อเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยทุกคนถูกทดสอบ นะครับทดสอบมีสองแบบใหญ่ๆแบบแรกก็คือพระเจ้าจะให้ความมั่งมีสีสุขความเจริญก้าวหน้าทางด้านหน้าที่การงานนะครับลาภยศสรรเสริญบรรดามีทั้งหลายนะครับจะประเดประดังเข้ามา ตรงนี้เนี่ยศาสนาอิสลามจะสอนว่านี่คือความโปรดปรานที่แฝงไว้ด้วยการทดสอบ ทดสอบอะไรจะทดสอบดูว่าเมื่อมนุษย์ได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้าแล้วมนุษย์จะขอบคุณพระเจ้าหรือไม่และจะแบ่งปันสิ่งที่ได้รับให้แก่คนอื่นที่ไม่มีโอกาสได้รับเหมือนตัวเองบ้างหรือเปล่าต้องการจะทดสอบเพราะฉะนั้นเมื่อได้รับสิ่งที่ดีงามและความสำเร็จอย่าทำลงว่าตัวเองเป็นผู้สร้างความสำเร็จแต่พระเจ้าเป็นผู้ประทานความสำเร็จให้เมื่อพระเจ้าประทานให้ขอบคุณและแบ่งปัน การทดสอบอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งเราไม่ต้องการที่จะ ให้เกิดขึ้นกับเรานั่นคือการทดสอบด้วยความทุกข์ยากลำบากความสูญเสียเคราะห์กรรมภัยพิบัติทั้งหลายเพื่อจะดูว่าในยามประสบเคราะห์กรรมมนุษย์นึกถึงพระผู้เป็นเจ้าหรือเปล่า มนุษย์ขอความช่วยเหลือจากพระองค์หรือเปล่าหรือไปขอจากเจ้าพ่อนู่นเจ้าแม่นี่ เพราะฉะนั้นในอิสลามถือว่าเมื่อประสบเคราะห์กรรมลำบากความสูญเสียใดๆแล้วเนี่ย ในฐานะที่เราเป็น กรรมสิทธิ์ของพระผู้เป็นเจ้า พระองค์มีสิทธิ์ที่จะทำอย่างไรกับเราก็ได้เหมือนกับเราเป็นเจ้าของปากกาสด้ามหนึ่งเราจะโยนทิ้งไปที่ไหนก็ได้จะโยนใส่ในกองไฟก็ได้หักมันก็ได้เรื่องของเราเช่นเดียวกันตัวเราเป็นของพระผู้เป็นเจ้าพระองค์ต้องการจะทดสอบเรา ซึ่งเราไม่ต้องการแต่ว่ามันได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว นะครับเพราะกรรมลำบากเพื่อจะดูว่า ในยามประสบเคราะห์กรรมมนุษย์นึกถึงพระเจ้าและขอความช่วยเหลือจากพระองค์หรือเปล่า แต่ในขณะเดียวกันก็มีผลดีแอบแฝงอยู่นั่นก็คือว่าเพราะกรรมลำบากความทุกข์ยาก มันเป็นเหมือนกับแท่นเจรไนที่ทำให้มนุษย์นะครับเป็นเพชรเม็ดงาม เหมือนกับทหารทั้งหลายนะครับถ้าหากว่าต้องการจะติดเสือคาบดาบติดฉลามขาวก็ต้องไปฝึกหลักสูตรนาวิกโยธินหลักสูตรนักทำลายใต้น้ำใครที่ผ่านหลักสูตรนักทำลายใต้น้ำที่เป็นหลักสูตรฝึกอบรมที่ทรหดปางตายและบางคนก็ตายในการฝึก นะครับถ้าผ่านการฝึกมาได้คนผู้นั้นก็จะได้รับเกียรติยศติดเสือคาบดาบติดฉลามขาวและเพื่อนทหารร่วมรุ่นก็จะให้คำยกย่องนะครับตะเบะให้เงินเดือนก็มากกว่าคนอื่นครับเพราะฉะนั้นเมื่อประสบการณ์ทดสอบให้เราดีใจว่า ขณะนั้นพระองค์ต้องการจะเลื่อนตำแหน่งเราแต่การจะเลื่อนตำแหน่งโดยไม่ทดสอบนั้นนะครับมันก็ดูอะไรอยู่เพราะฉะนั้นก็จำเป็นจะต้องมีการทดสอบนะครับดังนั้นศาสนาก็จะมาบอกเราว่าการทดสอบมันมีเข้ามาหาเราอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับคลื่นน้ำในทะเลที่มันซัดเข้าสู่ชายฝั่ง เราไม่มีทางที่จะหนีมันไปได้ทางที่ดีก็คือว่าเราจะทำอย่างไรที่จะออกไปเล่นกระดานโต้คลื่นอย่างมีความสุขบนคลื่นที่มันซัดเข้ามา หาเราอยู่ตลอดเวลาความทุกข์ ความลำบากต่างๆที่สาดซัดเข้ามาหาชีวิตเรา ศาสนาจะสอนให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบนกองทุกข์แต่เราจะมีความสุขบนกองทุกข์ได้ก็หมายความว่าเราต้องมีความเข้มแข็งทางด้านจิตใจนั่นหมายความว่าเรามีความศรัทธาเหมือนกับนักเล่นกระดานโต้คลื่นนะครับเขาจะต้องมีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายก่อนที่จะไปสนุกสนานกับการเล่นกระดานโต้คลื่นในท้องทะเล โอเคครับวันนี้ก็จริงๆแล้วมีเรื่องอื่นให้พูดอีกเยอะแต่ว่าเวลาจำกัดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่ให้ความสนใจและก็ตั้งใจฟังก็ขอพรของพระเจ้าได้ประทานความรู้ความเข้าใจ และก็แนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องให้แก่พวกเราทุกคนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ